จมูกใหญ่เรื่องกลไกบนใบหน้า 3 ข้อพิจารณาที่เราจะแก้ปัญหากัน
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ฉัตรพงศ์ สาธารสาธิต สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย วันนี้มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของปัญหาที่ทุกคนมีปัญหาเรื่องของ จมูกใหญ่จมูกโตอยากจะทำให้มันเล็กลง เราต้องดูอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าคิดว่าที่คุณหมอพูดมีความรู้หรือว่ามีสาระก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ หลายๆคนในเฉพาะคนเอเชียพวกเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องคิดว่าตัวเองจมูกใหญ่จมูกโต แล้วก็อยากจะทำให้มันดูเรียวเล็กลงนะฮะให้เหมาะสมกับใบหน้า เทคนิคต่างๆในการผ่าตัดสมัยนี้ก็พัฒนาขึ้นนะครับ มันมีรายละเอียดที่เราเข้าไปปรับตกแต่งโครงสร้าง ไม่ว่าจะที่ได้ยินกัน intradermal interdermal suture หรือว่า จะทำลดขนาดของกระดูกอ่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ รวมทั้งเนื้อเยื่อหุ้มด้วยนะฮะ ทีนี้เราต้องมาดูว่า สามส่วนพิจารณาเนี่ยมันมีส่วนไหนบ้างที่มันจะทำให้จมูกเราใหญ่นะครับ ส่วนที่ 1 ปลายจมูก อันนี้คงเป็นหลักเลยที่แบบเรามีลักษณะมีจมูกชมพู่ ซึ่งตรงปลายจมูกเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยโครงสร้างกับเนื้อเยื่อหุ้มนะฮะ โครงสร้างเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นกระดูกอ่อนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องไปทำการยืดโครงสร้าง หรือว่าถ้ามีใครที่มีปีก กระดูกอ่อนส่วนปลายมันกว้างก็อาจจะต้อง trim ให้เล็กลงโดย เราจะ trim ส่วนบนนะฮะที่เรียกว่า cephalic trim หรือส่วนบนของปีกกระดูกอ่อนรวมทั้งมีการเย็บปรับแต่งรูปร่าง อย่างเช่น intradermal ให้มันโค้งขึ้นให้มันชันขึ้น รวมทั้ง interdermal หรือเปลี่ยนจุดเชื่อม ซึ่งมันแม้ว่ามันจะเชื่อมกันอยู่แล้ว เราเปลี่ยนจุดเชื่อมให้มันเป็นจุดที่สูงขึ้น หรือว่าให้มันดูเรียวเล็กลง รวมทั้งอาจจะมี derotation suture คือเย็บไม่ให้มันหดกลับเข้ามาอีก ส่วนใหญ่เหล่านี้เมื่อเราจะไป attack กับส่วนที่มันเป็นโครงสร้าง เราควรจะต้องทำแบบลักษณะของการ open rhinoplasty หรือว่าแบบเปิดเพื่อจะเห็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ส่วนอีก นอกจากนี้เราก็อาจจะเสริมความสูง ถ้ามันไม่พอเนี่ยอาจจะต้องเอากระดูกอ่อนส่วนอื่น มาเสริม อย่างเช่นอาจจะเอากระดูกอ่อนส่วนซี่โครงนะครับ มาช่วยในลักษณะเป็นโครงสร้างเป็นคานค้ำเป็นอะไรเพิ่มขึ้น หรือเพิ่มความสูงขึ้น รวมทั้งกระดูกอ่อนใบหูด้วยนะฮะเพื่อให้มันมีความโด่งความเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อเยื่อหุ้มเนี่ยบางคนมีเนื้อเยื่อหนา แต่ว่าส่วนที่เราสามารถที่จะทริมออกให้บางได้อาจจะเป็นเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังนะครับ อย่างเช่นส่วนของไขมันหรือส่วนของพังผืดจากคนที่ มีปัญหาเคยเสริมมาแล้ว แล้วมันมีปัญหาพังผืดหนาด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนที่เป็นผิวหนังเลยนะฮะเราอาจจะต้อง ทริมได้ไม่มากนักนะครับ เพราะว่าจะต้องไม่ให้ผิวหนังมันขาดเลือดแล้วเดี๋ยวจะเกิดเนื้อตายแล้วเกิดเป็นแผลเสียหายถาวรได้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เราต้องดูกันนะฮะส่วนที่ 2 ก็คือปีกจมูก ปีกจมูกเนี่ยคุณหมอเคยพูดไว้แล้วในคลิปของปีกจมูกอาจจะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับในรายละเอียด ปีกจมูกถ้าคนปีกจมูกกว้างมันก็จะทำให้สัดส่วนของจมูกเนี่ยเราดูใหญ่ดูโตอาจจะไม่สมสัดส่วนกับใบหน้านะฮะทีนี้การตัดปีกนี่ก็เป็นมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาจมูกโตจมูกใหญ่อาจจะลดความกว้างรวมทั้งลดการกางของปีกให้องศามันขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้มีข้อจำกัดที่จะต้องไม่ทำให้เป็นจมูกสามเหลี่ยมหรือว่าอะไรที่มันผิดธรรมชาติไปตามดูในคลิปได้นะฮะคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเรามีลิงก์ไว้ให้นะครับส่วนที่3นี่คือสันจมูก สันจมูกเองเนี่ยมันก็เป็นโครงสร้างกับที่เราจะอาจจะต้องปรับซึ่งอาจจะเป็นปีกกระดูกอ่อนส่วนบนนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ ฐานจมูกกระดูกแข็งเลยอันนี้เราอาจจะมีการตอกเพื่อให้ถ้ามีคนฐานกว้างนะฮะเราอาจจะตอกกระดูกเพื่อยุบลงซึ่งก็ต้องมีข้อจำกัดว่าไม่ให้กระทบกระเทือนการหายใจนะครับส่วนสันเองเราก็อาจจะ เสริมมันได้ให้มันดูเป็นสันเร็วขึ้นนะครับให้มันมีเงาตกกระทบที่มันดูเร็วขึ้นซึ่งอาจจะต้องใช้วัสดุเช่นซิลิโคน implant ต่างๆนะครับหรือว่าใช้ลักษณะของกระดูกอ่อนของตัวเองสับละเอียดแล้วห่อด้วย fat gel แล้วปั้นเป็นรูปอันนั้นก็จะเป็นส่วนที่ปลอดภัยที่สามารถทำได้นะครับหรืออาจจะใช้กระดูกซี่โครงเลยที่เป็นแผ่นที่เราตัดมาเพื่อให้เหมาะสมกับส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าส่วนต่างอันนี้คือ3ส่วนที่เราพิจารณากันนะครับปลายจมูกปีกจมูกรวมทั้งสันจมูกที่จะทำให้จมูกเราดูเรียวเล็กลงได้นะฮะแต่ว่าพวกนี้ต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับกายภาพของจมูกอย่างดีแล้วก็ไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับจมูกเรานะครับอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะถ้าคนมีปลายเนื้อปลายจมูกหนาเนี่ยส่วนนั้นส่วนที่เราจะเอาออกได้เนี่ยถ้าเป็นส่วนผิวหนังหนาเลยไอ้นี้จะมีข้อจำกัดในการแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องคุณหมอที่จะทำให้ก็ต้องรู้ข้อจำกัดนั้นนะครับถ้าเป็นคุณหมอที่ไม่เชี่ยวชาญหรือว่าไม่มีความรู้อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้อย่าเอาเรื่องของราคาถูกเป็นเกณฑ์นะครับคุณหมอย้ำนิดนึงเพราะว่ามันมีมาตรฐานของความปลอดภัยความอะไรอยู่นะฮะก็อย่าลืมเช็คชื่อแพทย์กันด้วยนะครับก็ไม่งั้นมันก็จะอาจจะเกิดการเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียถาวรได้นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่คุณหมอเอามาฝากกันวันนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจมูกใหญ่จมูกโตนะฮะว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง ถ้าใครมีข้อสงสัย คอมเมนต์มาได้นะครับหรืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับหัวข้ออะไรเพิ่มก็คอมเมนต์มาได้นะครับคุณหมอจะพยายามตอบทุกอันแล้วก็พยายามจะเอาข้อสงสัยของเพื่อนๆเนี่ยไป หาความรู้มา คุยกันอีกนะฮะเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นหมอจะพยายามพูดให้มันปัญหาที่มันง่ายๆนะครับให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจได้เพราะฉะนั้นก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วก็วันหลังมีข้อสงสัยอะไรเราก็มาคุยกันอีกเพิ่มเติมนะครับยินดีครับแล้วก็เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง